แต่ก่อนหน้านี้ผมว่า อยู่กับทางราชนาวีมาช่วยล้างจานช่วยพ่อ ทำกับข้าวเก็บบอลมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วคิดถึงก็ต้องคิดถึงว่าในใจคิดคิดถึงก็คิดถึงไปว่าเดี๋ยวซ้อมบอลเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวมันง่วงมันก็หาย เปิดลีกของทางอินโดนีเซียเราไปยิงเขาได้อย่างเงี้ยเขาก็ ทำท่าทางใส่เราทั้งถุยน้ำลาย รดหัวเราแบบโหมันชุลมุนไปหมดเป็นโค้ชด้วยเป็นผู้เล่นด้วยเนี่ยผมว่ามันแตกต่างนะ สิบกว่าปีผมคิดว่า ผมยังไม่ประสบความสำเร็จนะ เหลือแต่แชมป์ลีกที่ผมยังไม่เคยได้รับ ครับก็ชีวิตในวัยเด็กของผมก็เริ่มเล่น ฟุตบอล ตั้งแต่เด็กๆเลย ผมว่าประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบที่ที่เริ่ม ตอนนั้นมันจะมีพิธีปิดโครงการเนี่ยครับ โดยเขาจะเชิญโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร มาอุ่นเครื่องในพิธีปิดกับกับเด็กชมรมก็คือพวกผมที่เป็นเด็ก เยาวชนแถวบางนา ตอนนั้นรู้สึกว่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเสมอหรือชนะโรงเรียนกีฬาที่ตอนนั้นเขาขึ้นชื่อลูกหนังขาสั้นเพราะว่าเขาเป็นโรงเรียนประจำเกี่ยวกับกีฬาก็ ทำให้ อ่าทางด้านโรงเรียนกีฬา ก็มีข้อเสนอให้เราเข้าไปไปเรียนที่ที่นั่นครับตอนนั้นน่าจะเป็นจุดที่ ผมกำลังเริ่มเริ่มฉายแววในการในการเล่นของผม พอเข้าไปเรียน มันก็เจอหลากหลายร้อยพ่อพันแม่ไม่ว่าจะเป็นชนิดกีฬาฟุตบอลหรือว่า ชนิดกีฬาต่างๆที่เราต้องต้องอาศัยอยู่หอพักด้วยกัน มันทำให้เรารู้จักการวางแผนการดำเนินชีวิตมากขึ้นตอนเรียนอ่ะมันจะมีเด็กทุกๆกีฬาแล้วก็หลายๆคนอยู่อยู่ นอนอยู่รวมกันครับ ทำให้เราต้องรักษาของที่เรามีไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือแม้กระทั่งพวกสตาร์ทคือตอนแรกเนี่ยผมเข้าไปเนี่ยผมกลัวเลยครับกลัวที่จะเล่นไม่ได้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมที่เขาเคยเคยเล่นกันอยู่แล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพอเข้าไปเพื่อนๆที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพเขาก็ได้แนะนำชักจูงเราแล้วก็ทำให้เราสนิทมากขึ้นจน ผมได้มาเป็นสิบเอ็ดตัวแรกใน สิบสองปีของโรงเรียนกีฬากรุงเทพทำให้ผม ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง มันจังหวะประจวบเหมาะกับการที่เขาจะคัดเลือกเยาวชนไปแข่งฟุตบอลก็คือคัดเลือกตัวทีมชาติ ทำให้เรามีชื่อเข้าไปคัดตอนนั้นเราก็ได้มีชื่อติดทีมชาติอ่าสิบสี่ปีตอนนั้นโดยที่มีอาจารย์ อาจารย์ดำธนิตอลีสหกุลเป็นโค้ช ก็ความแตกต่างในแคมป์ทีมชาติกับโรงเรียนสไตล์คล้ายๆกันแค่พอช่วงเราไปแข่งทีมชาติเนี้ย เราแค่ เหมือนเหมือนพักเรื่องการเรียนหนังสือไว้ก่อน ก็คือเรามาเก็บตัวในช่วงระยะช่วงหนึ่ง ก็ทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรสบายมากขึ้นเพราะว่าเราก็ตื่นมาแค่ซ้อมกินแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ซ้อมอย่างเดียว แต่มันจะมีอยู่ อ่าหลายๆเรื่องที่ ที่ทำให้เรากังวลใจก็คือหนึ่ง เรา ห่างจากโรงเรียนกีฬามามาอยู่กับเพื่อนที่เราไม่รู้จัก พอห่างจากโรงเรียนกีฬาไม่ว่าเราห่างจากบ้านมาอีก step หนึ่งอีกมาเก็บตัวซึ่งตอนนั้นเก็บตัวอยู่ที่หนองจอกก็ทำให้เรา เขาเรียกมีความกังวลมีความคิดถึงบ้านในในตัวเราถามว่าส่งผลกับฟอร์มในสนามผมว่าไม่นะครับเพราะว่า คือเราโฟกัสมาที่ฟุตบอลอยู่แล้ว คือเราคิดถึงบ้านยังไงเราก็ต้องทำเราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องเดินตามฝันที่เราที่เราเขียนเส้นปะไว้เราก็ต้องทำให้เส้นปะนั้นสมบูรณ์ ผมก็เลยคิดถึงก็ต้องคิดถึงว่าในใจคิดก็คิดถึงก็คิดถึงไปว่าเดี๋ยวซ้อมบอลเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวมันง่วงมันก็หายแล้วก็ มันก็จะมาโชคร้ายตอนนั้นประจวบเหมาะกับพอดีเป็น โรคซาร์พอดีห้ามคนเข้าออกนอกประเทศ ผมก็เลยไม่ได้แข่งในในทัวร์นาเมนต์นั้น ก็เลยได้แค่ซ้อมอุ่นเครื่องแล้วก็ ต่างก็แยกย้ายกลับโรงเรียนเริ่มเรียนม.ปลายโรงเรียนกีฬาคุณพ่อของสารวัตรเดชมิตรคุณพ่ออเนกเดชมิตรก็คือได้แนะนำให้เข้าไปซ้อมกับ กรุงเทพมหานครตอนนั้นอยู่ในช่วงม สี่ ห้า หก ม.ปลายก็ทำให้ผม เขาเรียกว่าอะไรได้ประสบการณ์ในการซ้อมกับพวก พวกผู้ใหญ่มากขึ้น พวกชาวต่างชาติที่มาเล่นมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าระดับโปรวิเชียนลีก แต่ก่อนมันเป็นเป็นรายการที่ดังอยู่แล้วก็ทำให้เราได้เจอกับ อดีตทีมชาติหรือว่าอะไรต่างๆในแต่ละสโมสรก็ทำ ก็เริ่มเป็นจุดหักเหที่ทำให้ผมเริ่มเริ่ม เริ่มมาเล่นฟุตบอลอาชีพมากขึ้นผมเรียนม.ปลายโรงเรียนกีฬากรุงเทพ โดยที่มีอาจารย์ทวิตไกรถิ่นเป็นโค้ชอยู่แล้วแล้วอาจารย์ทวิตไกรถิ่นเนี่ย เขาได้เล่นฟุตบอลของกรมศุลกากร เขาก็เลยเอาเราเข้าไปซ้อมแล้วก็ไปไป เขาเรียกว่าอะไรไป ไปเทสอ่ะ จนเราก็มีชื่อเล่นกับกรมศุลกากร กระทั่งผมเรียนจบ ในชั้นม หก ก็ได้ไปเรียนต่อที่มหาลัยเกษมบัณฑิต ทางอาจารย์ของมหาลัยเกษมบัณฑิตก็เลยให้ผมไปช่วย มหาลัยเกษมบัณฑิตในการแข่งขันพวก Futsal U Challenge Futsal อุดมศึกษาต่างๆโดยตอนนั้นโดยมีโค้ชอุดมทวีสุขของการท่าเรือ เป็นโค้ชเราไปเจอพวก รุ่นพี่ที่อยู่มหาลัยอื่นเขี้ยวๆติดทีมชาติแล้วเราได้เจอมันรู้สึกเฮ้ยมันท้าทายเว้ยลุกรับเร็วทำให้ผมเอ้ยมีความท้าทายในตัวเราก็เลยสนใจที่จะเล่น Futsal ตั้งแต่นั้นมา พอช่วงนั้นพอเล่นเกษมบัณฑิต ได้สักไม่นานทางพ่อคุณพ่อผม ก็ได้พูดคุยกับผมว่าเฮ้ยมัน มีนักเรียนจ่าทหารเรือนะ เราหัวสมองเราเป็นคนเรียนไม่ค่อยเก่ง เราก็กลัวที่จะเรียนไม่จบกับเขาก็เลย อ่าทำตามที่คุณพ่อบอกมันก็เป็นสิ่งที่คุณ ที่พ่อผมเขาอยากให้ผม เข้ามาอยู่กับกองทัพเรืออยู่แล้วเพราะว่าพ่อผมโดยพ่อผมเขามาอยู่ก่อนอยู่แล้วการปรับตัวโดยการเล่นทั้ง Futsal กับฟุตบอลผมว่า มันก็เป็นลูกบอลเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าบอลลูกหนึ่งมันเด้งกับลูกหนึ่งมันไม่เด้งแล้วก็พื้นที่แอเรียในการเล่นมัน สนามใหญ่กับสนามเล็กมันแตกต่างกันครับ คือหนึ่งแล้วมันต้องปรับเรื่องจังหวะ แล้วก็การจับฟุตบอลที่ คืออย่างฟุตบอลใหญ่เราจับด้วยข้างเท้าด้านในอย่าง Futsal เราต้องจับฝ่าเท้าถ้านับทีมแรกของผมในการเล่นอาชีพผมว่าก็เป็นอันนี้ครับฟุตซอลราชนาวีที่ผมมาเล่น จากวันนั้นวันที่ผมเริ่มเข้าไปเรียน ที่โรงเรียนชุมพลทหารเรือ จนเล่น Futsal ให้กับราชนาวีจนถึงปัจจุบันผมว่าประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีแล้วก็ ผมว่าเป็นผมก็นานอยู่พอสมควรแต่ก่อนหน้านี้ผมว่า อยู่กับทางราชนาวีมาช่วยล้างจานช่วยพ่อ ทำกับข้าวเก็บบอลมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ช่วงพักลีกของประเทศไทยก็มันจะตรงกับ เปิดลีกของทางอินโดนีเซีย ก็เราได้มีโอกาสที่ทางทีม Futsal ทางอินโดนีเซีย ได้ติดต่อมาที่สมาคม คืออยากได้เราไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมได้มีโอกาสไปเล่นสองครั้งปีละครั้ง ไปปีนึงก็ประมาณ สองเดือนถึงสามเดือนประมาณนี้ลีกบ้านเรากับลีกเขาอ่ะมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากบ้านเขา ลุกรับต้องใช้พลังงานเยอะ ด้วยการสื่อสารภายในทีมเนี่ยโอ้โหทำให้ผมช่วงนั้น ไปแรกๆปวดหัวไปพักหนึ่งแต่ก็ยังดียังมีเพื่อนคนไทยที่ไปด้วย ปีแรกผมไปเล่นเปรินโด ผมก็จะมีชัยวัฒน์ แจ่มกระจ่างที่อยู่การท่าเรือ ก็ไปคู่กับผมทำให้ผมปรับตัวได้ไม่ยากเพราะว่า ชัยวัฒน์เขาคอยช่วยเหลือผมในเรื่องภาษา ส่วนปีที่สองผม เปลี่ยนทีมไปเล่นกับ ทีมแบ็กสตีลซึ่งเป็น ทีมดังในในอินโดนีเซีย ทีมนี้เขาจะมีตัวทีมชาติอินโดนีเซียเยอะก็จะคล้ายๆทีมชลบุรีบ้านเราที่จะมีตัวทีมชาติเยอะ เราก็ได้มีโอกาสไปเล่น ตอนนั้นเราได้ไปเล่นกับ ณัฐวุฒิ หมัดยลาน ซึ่งไปคู่กันไปเล่นทีมแบล็กสตีลด้วยกันก็ พอเรามีประสบการณ์ในการไปเล่นปีแรกมาแล้วเราก็ปรับตัวในปีสองได้ง่ายๆเลยการที่เราเป็นตัวทีมชาติของของ Futsal ไทยเราเราไปไปเล่นที่นู่นแน่นอนเลยสื่อทางอินโดนีเซียนี่จับจ้องเราแน่นอนแต่ละแมตช์ที่เราไปแข่งอ่ะ ไม่มีที่ไทยแต่มีที่อินโดนีเซียก็คือโอ้โหแฟนบอลมาลุมถ่ายรูปขอลายเซ็น คือกว่าเราจะได้ขึ้นรถบัสกับโรงแรมเรา ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงได้เพราะว่าแฟน Futsal เขาหนาแน่นแล้วเขามีการเชียร์ที่แบบ ดุเดือด hardcore โอ้โหทำให้เราแบบ คือเหมือนว่าแตกต่างกับที่บ้านเราแบบชัดเจนเลยครับ มันจะมีแมตช์หนึ่งผมไปเยือนที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรจังหวัดของประเทศอินโดนีเซียก็คือจังหวัดเขาเรียกมาตาราม ก็ เราไปเจอกับทางทีมเจ้าภาพก็คือทางทีมของมาตารามเขาอ่าเราไปเล่นปิลินโด เราไปชนะทีมเจ้าภาพ โอ้โหแมตช์นั้นกว่าจะได้ออกจากสนามทั้งจุดพลุในสนามทั้งทั้งที่มีหลังคา ทั้งจุดพลุดอกไม้ไฟจุดไฟ แล้วก็เรา จังหวะจะเดินเข้าอุโมงค์เข้าห้องแต่งตัวก็ เรา เราไปยิงเขาได้อย่างเงี้ยเขาก็ ทำท่าทางใส่เราทั้งถุยน้ำลายก็มันก็เป็นสีสันอีกสีสันหนึ่งที่ ที่ที่ผมตัวผมเองอยากเจออยู่แล้วด้วยเพราะผมชอบสไตล์นี้อยู่แล้วทำให้เรา รู้สึกว่าเอ้ยเขาบ้าในการบ้าในเรื่องของ Futsal สนามที่มีแฟน Futsal เยอะๆเชียร์แบบเถื่อนๆมันๆผมค่อนข้างที่จะชอบเพราะว่าสไตล์ของผมเวลาเล่นในไทยก็ บู๊ดุดันอยู่แล้วแล้วผมไปเจองั้นผมยิ่งชอบแล้วก็ ที่ชอบประทับใจก็คือแฟนบอลของเขาให้การต้อนรับคนไทยไม่ว่าจะเป็นผมไปเล่น จะเป็นชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างหรือณัฐวุฒิไปเล่นคือเขาค่อนข้างที่จะ ชอบแล้วก็ entertain คนไทยทำให้ผมประทับใจใน อ่าในเรื่องของแฟนบอล ทางอินโดนีเซีย การติดทีมชาติของผมครั้งแรกก็น่าจะเป็นตอน ช่วงผมมาเล่น Futsal กับราชนาวีปีปีแรกของผมเลยช่วงนั้นน่าจะเป็นปี สองพันแปดถึงสองพันเก้า ประมาณนี้ครับ ซึ่งตอนนั้นเขาใช้ชุด ยี่สิบเอ็ด ปีไปเล่น พอได้สวมเสื้อที่มีธงชาติ เดินลงสนาม ร้องเพลงชาติ แล้วเราก็ต้องเจอกับ ประเทศ ที่เขามาแข่งกับเราอ่ะ คือมันทำให้ผม ขนลุกนะพี่เวลาเราเราได้ไปอยู่ในสนาม คือตอนร้องเพลงชาติครั้งแรกของผมอ่ะผมรู้สึกน้ำตาคลอเบ้า ก็คือภูมิใจ ที่เราได้มาเป็นหนึ่งในสิบสี่คนเป็นตัวแทนของประเทศมาแข่ง ทำให้โอ้โหบรรยากาศตอนนั้นคือ ประมาทด้วยแล้วก็ มีกังวลด้วยว่าเฮ้ยติดครั้งแรกของเราลงไปเราจะเล่นได้ไหมเพราะว่าเรามาจากฟุตบอลเราไม่ได้มาจาก Futsal เราจะเล่นได้ไหม เราจะทำให้ทีมชาติของเราเราไม่ได้เล่นแค่สโมสรนะตอนนี้มันเป็นทีมชาติของของคนทั้งชาติเราจะทำให้ประเทศเราแพ้ไหมเราเราคิดกังวลแต่ ก็ได้พวกโค้ชสตาฟที่เป็นตอนนั้นมา ช่วยพูดปลอบแล้วก็ได้เพื่อนร่วมทีมช่วยแนะนำช่วย train เราก็ทำให้ผม เขาเรียกว่าอะไรมีความมั่นใจมากขึ้นก็เริ่มคลายกังวลนั้นไป ครับพอหลังจากนั้นผมก็เล่นติดทีมชาติมาเรื่อยๆจนมีชื่อเล่นทีมชาติชุดใหญ่ แข่งขันซีเกมเล่นกับรุ่นพี่ๆพี่บัวพี่เลิศชายพี่เอกพงษ์เอกพันธ์ จน เราเล่นไปเรื่อยๆจนมาเล่น Futsal โลก ในปี สองพันสิบสอง ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพก็ ก็เป็นชิงการเล่นชิงแชมป์โลกครั้งแรกของผมผมภูมิใจมากเลยมันน้อยครั้งด้วยที่ประเทศไทยจะได้เป็นเจ้าภาพ ในระดับโลก แล้ว มันได้ได้เล่นกับนักเตะระดับโลกหลายๆประเทศที่มาเล่น ก็ยังมีความกลัวอยู่ กลัวที่จะเสียที่เราอะไรเงี้ยมันก็ยังมีความกลัวอยู่แต่คือ เรามาคิดย้อนหลังเฮ้ยกูจะมากลัวทำไมคือเราคิดนะ เราผ่านอะไรมาตั้งเยอะแล้วประสบการณ์เราก็มีแล้วช่วงนั้นอายุก็ยังไม่เยอะมันก็ความสดมันก็ยังได้อยู่เราจะกลัวไปทำไมอะไรเงี้ย มันก็เริ่มมั่นใจมากขึ้น ก็ภูมิใจของผมก็ รางวัลก็จะเป็น อ่า การได้รับเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมสาขา Futsal ของอาเซียน ก็เป็นผมได้ในปีประมาณ ปี สองพันสิบหก แล้วก็ น่าจะปี สองพันสิบเก้า หรือ สิบแปด ผมได้ นัก Futsal ยอดเยี่ยมของประเทศใน เอฟ เอ Thailand นะครับ รางวัลดาวซันโวแล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมรายการ เอฟ เอ Cup หรือรายการลีกต่างๆที่ผมได้ คือพวกเนี้ย ผมค่อนข้างที่จะภูมิใจทุกๆรางวัลแล้วเพราะว่ามันเป็น แรงบันดาลใจแล้วก็ช่วยต่อยอดใน ในการเล่น Futsal ของผมต่อไป สิบกว่าปีผมคิดว่า ผมยังไม่ประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย คือการที่จะเป็นแชมป์ใน ในรายการต่างๆที่ทางประเทศไทยเขาจัด คืออย่างผมเนี่ยเป็นแชมป์ เอฟ เอ Cup ที่ประเทศไทยจัดเนี่ยผมผมเคยได้แชมป์มาแล้ว เหลือแต่แชมป์ลีกที่ผมยังไม่เคยได้รับ เรายังไม่ประสบความสำเร็จ ผมก็จะมีความท้าทายของผมไปเรื่อยๆก็คือยิ่งยากยิ่งต้องทำยิ่งต้องทำให้ได้ ก็เหลือเรื่องการคว้าแชมป์เนี่ยที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จก็คือ การที่จะได้เห็นน้องๆในทีม ขึ้นไปติดทีมชาติ แทนแทนแทนที่ผมติดอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนั้นก็คือ อีกหนึ่งเป้าหมายที่ผมต้องทำให้ได้ คือเราเล่นมาที่เนี่ยเราเรารู้ศักยภาพดี อย่าง ปีก่อนๆเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยใครเจอราชนาวีเนี่ย ค่อนข้างที่จะกลัวเพราะว่าหนึ่งโดยอ่าเป็นทีมทหารแข็งแรง บู๊ดุดันแล้วก็มีรุ่นพี่เก่าๆคอยประคองน้องคือสิ่งที่ผมอยากจะให้เป็นคืออยากจะให้มี academy ปลูกฝังในเรื่อง Futsal มาเหมือนฟุตบอลจนมาก้าวมาเล่นอาชีพให้กับราชนาวีคือมันจะเป็นต่อยอดมาเลยพอเราไม่มีเนี่ยเราจะรอช้างเผือก แต่ละ โรงเรียนที่จะเข้ามารับราชการเนี่ยมันก็น้อย พอน้อยพอช่วงหลังเนี่ยทำให้ทีมเราค่อนข้างที่จะ drop ลงแล้วก็จาก ลุ้นแชมป์กลายเป็นลุ้นหนีตกชั้นยันยันปัจจุบันนี้ ถ้าเราพูดคำว่า เป็นโค้ชด้วยเป็นผู้เล่นด้วยเนี่ยผมว่ามันแตกต่างนะแต่เวลาผม อยู่กับน้องๆอ่ะ ผมจะไม่เคยใช้แทนตัวเองว่าผมเป็นโค้ช คือผมจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการที่พี่สอนน้องมากกว่าเพราะว่าทีมผมเนี่ยมันอยู่กันแบบครอบครัวอยู่กันแบบเหมือน family เลยก็คือพี่สอนน้องน้องเตือนพี่อะไรประมาณนี้ทำให้เรา คิดว่าหนึ่งเลยในใจเราคิดเลยว่าเรายังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นโค้ช ประสบการณ์ในการเป็นโค้ชผมก็ไม่มี ส่วนเรื่องผลงานนั้นน่ะ มันก็อยู่ที่ผลงานที่ผมสอนน้องไปว่าเขาจะลงไปใช้ในสนามได้มากน้อยแค่ไหนแล้วณวันนั้นน่ะมันจะเล่นดีหรือว่าเล่นไม่ดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับขุมกำลังของปีนี้ของผมก็ ผมคิดว่ามันก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ มันก็ยังไม่ใช่สเปคที่ที่เราต้องการอยู่แต่ เราทำยังไงได้เราเหมือนได้รับหน้าที่มารักษาการแทนเหมือนเป็นโค้ชแทนเนี้ย เรามีหน้าที่โค้ช โค้ชก็คือคอยสอนคอยแนะนำ ถึงทีมตัวผู้เล่นอาจจะไม่มีซูเปอร์สตาร์ แต่เราทำไงให้ทีมมันมันเป็นหนึ่งแล้วก็สมบูรณ์มากสุดก็อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องไป ไปฝึกสอนแต่ละวันครับก็แน่นอนครับในเป้าหมายของผมหนึ่งเลยผมมา มาทำหน้าที่ตรงเนี้ย ทำสองอย่างด้วยเล่นด้วยสอนน้องด้วยโค้ชด้วยเนี้ย อันดับแรกเลยคือการหนีตกชั้นเพราะว่าผมคุยกับน้องๆในทีมแล้วว่า คือ Futsal ราชนาวีไม่เคยตกชั้นเลย แล้วก็อยู่มาอย่างยาวนาน ผมก็เลยพูดกับน้องๆว่าเอ้ยช่วยกันหน่อยอีกสักปีนะจนกว่าเขาจะ หาโค้ชที่อ่าเป็นหลักเป็นแหล่งได้ ปีนี้ก็ถือว่า ช่วยกันขอกันช่วยกันเพื่อให้รอดตกชั้นหรือเฮ้ยปีนี้แม่งเข้าทางเว้ยอันดับอาจจะขึ้นไปอยู่หัวหัวก็อาจจะเป็นไปได้เราก็อย่าลืมนะว่าเลสเตอร์ ยังเคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ส่วนผมก็ คือเป็นคน ท้าทายอยู่แล้วผมก็อยากมองหาประสบการณ์ใหม่ๆก็คือถ้าปีนี้ มันไม่ดีแล้วเวลาเรา ทำหรือว่าเราอยู่แล้วมันไม่มีความสุขหรือว่ามันเขาเรียกว่าอะไรผลงานก็ drop ความสุขก็หายอ่ะ ผมก็ต้อง อาจจะ retire ตัวเองหรือว่าไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆในที่ใหม่ๆอาจจะเขาเรียกว่าอะไรพิจารณาตัวเอง